เราก็ใช้งานในอำนาจหน้าที่ของเรา เข้าไป ดำเนินการก็คือ การตรวจสอบ พระว่ามีความผิด ทางทุจริตหรือทางอาญาหรือเปล่า จากนั้นถ้าเราได้ข้อมูลเนี่ย เราถึงจะเอาข้อมูลพวกนี้ ตรวจสอบได้พวกนี้ ไป ให้กับพระภิกษุสงฆ์รูปต่างๆเนี่ย พิจารณา ว่าท่านควรจะอยู่ใน สมณเพศนี้ต่อไปหรือไม่หรือท่านควรจะพิจารณาอะไรยังไงส่วนการดำเนินคดีหรือข้อมูลต่างๆเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะทำคู่ขนานไป นะครับก็เป็นการ
ค่ะ
บูรณาการ ระหว่างสำนักพุทธกับเราด้วยนะครับผมเชื่อว่าถ้าเรามีความจริงใจในการแก้ปัญหาเนี่ยปัญหาทุกอย่าง มันจะเกิด ไปแนวทางที่ดี เราก็จะแก้ไขในเชิงระบบ แต่ในส่วนของพี่น้องประชาชนเนี่ยเราอยากขอความร่วมมือ ให้ร่วมกัน นะครับทุกคน ช่วยกันนะครับทำนุบำรุงพุทธศาสนาของเราโดยการส่งข้อมูลต่างๆเนี่ย มาให้พวกเรา ได้ดำเนินการเรายืนยันว่าเราจะ ทำหน้าที่ของเรา พร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเต็มความรู้ความสามารถเพื่อรักษาสถาบันพระพุทธศาสนาของเราให้ดำรงคงอยู่กับพวกเราไปตลอดและจะให้มีแต่เรื่อง พระที่ดีๆที่เราควรจะ กราบไหว้เคารพส่วนพระไม่ดีเนี่ยเราก็จะ จัดการ ให้เป็นเรื่องของกฎหมายหรือพระธรรมวินัยนะครับ